S.O.S Special.
สวัสดีทุกคนที่สยามสแควร์แล้วก็ SOS นะครับ คนที่ฟัง SOS อยู่นะครับผมเป้อารักษ์ครับผมใช่
เหนื่อยไหม
นะฮะ
ภารกิจเยอะแยะเหลือเกินวันวันหนึ่ง
ไม่ ไม่ครับผมสบายมากครับ วันนี้มีความสุขมากเพราะว่าเพลงนี้ผมชอบ <laughs> ผมชอบทุกเพลงแหละครับ รู้สึกว่าได้พูดเรื่องเพลงได้โปรโมทเรื่องเพลงได้โม้เรื่องเพลงได้เล่นเพลงตัวเองมีความสุขครับ
ก็เลยมีความสุขแต่จริงๆไม่ถ้าเราดูภารกิจของเป้แล้วเดี๋ยวไปเล่นละครเดี๋ยวถ่ายโฆษณาเดี๋ยวทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดเลย
ครับผมใช่ฮะ ครับผม
มีเวลาคิดเพลงเหรอคะ
ความจริงแล้วช่วงนี้ก็มีเวลานะครับผมอยู่ที่ว่าแต่ว่า อย่างตอนช่วงที่ผ่านมามีตลอดครับจบคำถาม
อืม
<laughs> จบ
คือ เรื่องของเรื่องเนี่ยคือเป้คิดได้ตลอดเวลา
มีตลอดครับผมแต่ว่าบางทีมันก็จะเสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างอะไรเงี้ยเราก็แต่งเพลงไว้เยอะแต่ว่าจะให้มันเสร็จ100%บางเพลงก็อาจจะไม่ได้อะไรเงี้ยครับเหมือนกับว่าไอเดียบางไอเดียมันทำไปมันไม่สุดอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ อาจจะไม่จบเป็นเพลงแต่เพลงนี้จบแล้ว
ใช่ จบแล้วปล่อยแล้ว
คือเป้แปลงร่างเป็นพ่อครัว
ใช่ครับผมเราเลิกใช้ไมโครเวฟแล้วเราก็มาทำอาหารเอง อ่ะฮะไอเพลงนี้ได้ไอเดียมาจากตอนที่ผมชอบสาวคนหนึ่งครับแล้วมีรุ่นพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยเป้ไม่เห็นต้องรักเร็วๆแบบไมโครเวฟเลย เป็นพี่สาวที่บอกว่าที่สนิทกันมากๆเขาบอกว่าเอ้ยทำไม
เออ
ไม่เห็นต้องรักเร็วแบบไมโครเวฟเลยความรักสมัยนี้มันเป็นความรักไมโครเวฟ
อืม
ผมก็เลยแบบเฮ้ยโอ้พี่ผมยืมเพลงนี้ไปแต่งเพลงนะฮะแต่สุดท้าย
พี่คิดได้ยังไงกับคำนี้ว่าเออ
ใช่แต่สุดท้ายผมก็ชอบเขาอยู่ดีนะสุดท้ายผมก็ชอบแบบไมโครเวฟอยู่ดีฮะ <laughs> แต่แค่เอามาแต่งเพลงเฉยๆฮะ
<laughs> คือชอบแบบเร็วๆเหมือนกันอย่างงี้เหมือนกัน
ความจริงช้าได้ก็ดีครับแต่ว่า มันก็น่าจะ work กว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ส่วนใหญ่คนเรามันก็ต้องแบบว่าแวบแรกบ้างที่เรารู้สึกแบบสนใจอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันก็เริ่มเร็วครับแต่อย่าให้มันจบเร็วก็พอผมว่าเริ่มไหนก็ได้แล้ว
ก็
อ่าฮะ
ตั้งนานๆแล้วกัน
ตั้งนานๆตั้งไมโครเวฟนานๆก็เราก็ค่อยๆทำแล้วค่อยๆเรียนรู้กันไปไม่ต้องรีบร้อนมันก็น่าจะโอเคครับ
<chuckles> ก็น่าจะโอเคเอาจริงๆว่าเวลาเราคิดอะไรยังไงแบบไหนเรารู้สึกว่าเราเคยคิดมาว่าเราคิดแตกต่างกับคนอื่นยังไง
ยังไงดีล่ะความจริงแล้วมันไม่ได้มาจากการอยากจะให้มันเป็นอย่างนี้นะ
อยากจะแตกต่างอะฮะๆมันบังเอิญเป็นอย่างนี้แบบนี้เอง
มันเป็นอย่างนี้เองฮะ คือตอนเริ่มเนี่ยผมเริ่มมาจากแต่งเพลงแบบโดยที่ไม่ได้คิดว่ามันจะมีกรอบอะไรทั้งนั้นนะครับผมคิดว่าผมจะเล่าเรื่องอะไรผมก็ต้องเล่าได้อะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของภาษาก็เหมือนกันก็รู้สึกว่ามันไม่มีกรอบทางภาษา
อือฮึ อืม
ไอ้คำคล้องจองมันก็ควรจะมีแต่ว่าคำที่คนอื่นเขาใช้กันบ่อยๆเราก็พยายามที่จะเลือกคำใหม่ๆอะไรเงี้ยอย่างคำประหลาดๆอย่างไมโครเวฟก็อาจจะแปลกใช่ไหมครับแต่ว่า
อือฮึ
ผมเคยมีคำว่าวิวัฒนาการ มีคำอะไรพวกนี้อยู่ในเพลง
จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นนักแต่งเพลงเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นคำยากหรือเปล่าเป็นคำยากที่จะเอามาใส่ในเพลงคงไม่มีใครคิดจะเอาคำว่าไมโครเวฟมาใส่ในเพลงถ้าแบบไม่ใช่แบบแรปเปอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ อา
อะไรอย่างเงี้ยยังพอเข้าใจง่ายแต่นี่แบบเป็นเพลงฟังเพลงเล่าเรื่องแล้วมีคำว่าไมโครเวฟ
อะฮะ เออก็นั่นแหละครับมัน
มันก็ดูยากเหรอ
ก็ยากแต่ว่ามันก็น่าจะจำกันได้ง่ายๆนะว่าเพลงนี้น่าจะง่าย
เออ ก็ดูเป็นเอกลักษณ์ดีเอาแต่จริงๆแต่ตอนแรกที่เริ่มต้นเนี่ยคือได้ยินพี่สาวคนหนึ่งพูดมาว่าเฮ้ยทำไมความรักมันรวดเร็วเหมือนไมโครเวฟแบบนี้รักสมัยนี้
ใช่ ใช่เป้อย่าเลยอย่าเลยเออ
เออทำไมไมโครเวฟได้ประโยคนี้มาปุ๊บ
ครับ
คิดต่อไหมว่า เฮ้ยมันเพลงมันต้องมีอะไรใส่ลงมาถึงแบบมาเป็นเพลงนี้ได้
ตอนแรกก็คิดถึงว่าเฮ้ยอย่างนี้เราควรจะเป็นเชฟดีไหมเพราะว่าเวฟกับเชฟมันคล้องจองกันนี่ฮะ
อืม อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เสร็จเลยก็คือเล่าเรื่องราวว่าเฮ้ยเราแบบไม่ได้เรารู้ว่าเราทำอาหารไม่เป็นแต่เราจะค่อยๆทำกันนะอะไรเงี้ยจะต้มจะตำจะยำกับเธออะไรเงี้ยฮะ
อือหือ
อันนั้นก็กวนๆก็มีความกวนประสาทอยู่ในเพลงที่มันดูจะโรแมนติกอะฮะ
จะต้องโอเค เออ <laughs> เกือบแล้วเกือบโรแมนติกแต่ขอแบบนิดนึง
เออ เกือบโรแมนติกแล้วแต่ มันอาจจะเป็นตัวผมละมั้งที่จะมีภาษาแบบที่มันตรงๆอะไรเงี้ยฮะยิงตรงๆแต่ว่าแล้วเพลงนี้มันมีความพิเศษตรงที่ดนตรีครับผม
อือหือ
ดนตรีแบบนี้ผมไม่เคยได้ยินไม่เคยนึกว่ามันจะมีไม่เคยมีเสียงแบบนี้อยู่ในหัวแต่ได้ปีศาจแบนด์เข้ามาช่วยครับ ว่า
เราเห็นอุปกรณ์การเล่นของเขาแล้วมันเซอร์ไพรส์มากมันน่ารักมากมันคืออะไรอ่ะ
ระดับ มันสมัยก่อนเขาจะเล่นเป็นแบนโจครับผมแต่ว่าในเพลงนี้เขาเล่นเป็นโดโบรครับโดโบรคือเหมือนกีตาร์เนี่ย6สายแต่ว่า
อ่ะฮะ อืม ไอที่เป็นกลม
ใช่ครับแต่จะมีเหมือนกับล้อรถอยู่ตรงกลางครับผมก็จะเป็นเสียงแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแบบที่เขา
ๆอ่า เออน่ารักดีน่ารักดี
ได้ยินอีกอันนึง ใช่ครับแล้วมันมีดับเบิลเบสตัวใหญ่ครับผมคือมันเป็นเครื่องดนตรีโฟล์กแหละแต่ว่า folk song วง folk song ก็ไม่ค่อยทำจังหวะแบบเนี้ยซึ่ง
อ่ะฮะ
อันนี้มันคล้ายๆพวก world music มากกว่าเหมือนพวกแอฟริกันที่แบบ ว้าวว้าวว้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเอาตัวเองมาผสมกันได้ยังไงอ่ะ
ก็ซ้อมกันในห้องซ้อมครับตอนแรกเราคิดว่าเราจะทำเป็นเพลงคือชุดนี้มันอยู่กลางระหว่างตอนที่ผมเป็นชุดแรกที่เป็นอัลบั้มเดี่ยวกับชุดนี้ที่เป็นวงใช่ไหมครับบางเพลงผมก็อยากจะทำให้มัน
ค่ะ
เป็นเพลงเดี่ยวร้องเดี่ยวอะไรเงี้ยตอนแรกเพลงนี้ก็จะเป็นแบบนั้นแต่ว่าน้องมือแบนโจเนี่ยเขาบอกว่าน้องอัดนะฮะเขาบอกว่า
อืม
พี่เพลงนี้มันน่าจะทำแบบนี้ได้นะแล้วก็ซ้อมซ้อมกันจนออกมาฮะ แล้วก็รู้สึกว่ามันรู้สึกว่าชอบมันแล้วก็จะง่ายต่อการฟังมากขึ้นด้วยฮะ
อือหืออือหือ
เล่นสดก็สนุกขึ้นด้วยก็เลยปล่อยเป็นซิงเกิลที่5ครับ
อื
อัลบั้มเป้อารักษ์ and the ปีศาจแบนด์
ม เราไปดูมาแล้วมิวสิกวิดีโอปล่อยแล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้ยอดวิวก็สูงอยู่นะ
ใช่ครับผม ประมาณ2ครับผม
น่าจะเกินแล้วล่ะ
200ครับผม
20,000กว่าแล้ว <laughs> ตอนเราก็ไปก็20,000ปลายๆแล้ว
20,000กว่าแล้ว ดีใจนะครับเพราะว่าถือว่าเป็น MV ที่ยอดวิวขึ้นเร็วเหมือนกันสำหรับ MV ตัวนี้ครับ
ก็พูดตรงๆเมื่อกี้พูดกับเป้ไปแล้วว่าที่กดดูเพราะมีคน <laughs> ชมบอกว่าเป็น MV ที่ดูรู้เรื่องที่สุดแล้ว <laughs> ของเป้
ถูกต้องครับคือมันค่อนข้างจะเป็น MV ที่แปลกสำหรับผมครับเพราะว่า
อ่ะฮะ
MV ของอารักษ์เนี่ยทุกตัวเนี่ยดูไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
<laughs> มันเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหม
แล้วก็ ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนคนบ้าฮะก็ไม่ได้
เดี๋ยวตอนแรกที่ทำเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันใช่ไหม
ผมเข้าใจสารที่จะสื่อแต่ว่าคนทั่วไปเราคงแบบว่างงอะไรของมันอะไรเงี้ยฮะแต่ว่ากลายเป็นว่าเรา
อ๋อผมเข้าใจ อ่ะฮะ เอ อ
กลับเป็นว่าเราชอบมันอะชอบมันแบบนั้นแต่ว่าพอมาถึงตัวนี้แล้วอะเราไม่ค่อยมีเงินกินข้าวแล้วไงฮะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็เลย
เออ เออ
ไม่ใช่อย่างนั้นเราก็เลยอยากทำยังไงก็ได้ให้เพลงมันดังสักเพลงในอัลบั้มเป้อารักษ์
อ่ะ
and the ปีศาจแบนด์นี่ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามาตลกเฮฮาอย่างเดียวเราก็เลยคิดมองกลับกันว่าเฮ้ยความจริงแล้วเพลงนี้มันควรจะเป็นเพลงโรแมนติกก็เลยได้คุณจร
อ่า
ไม่รู้จะเรียกว่าจรอะไรจรที่ทำ MV สมศรีกับไก่ครับผม
ค่ะโอเค
แล้วก็ทำไม่ใช่มนุษย์ของเสลอเนี่ยเป็นเพื่อนกันเลยฮะแล้วเขาบอกก็มานั่งคุยกันเขาบอกว่า
อ่ะฮะ
โจทย์ของผมคือทำให้มันเหมือน MV ถ่านไฟเก่าของพี่เบิร์ดนะฮะ
อื
ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวันรื้อฟื้นนั่นนะฮะที่มีแบบอกหักกันแบบว่าเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ม อ่ะฮะ
เขาก็บอกว่าอย่างนั้นเองต้องเล่นเองอ้าวงานเข้า
งานเข้า
เพราะผมไม่เคยเล่น MV เลยนะ
ไม่แต่เล่นเราเล่นอะไรมาตั้งเยอะนี่
ใช่ครับแต่ผมไม่เคยเล่น
ทั้งละคร
MV ที่เป็นลายเรื่องเลยครับเล่นแต่เป็นลาย sync หรือแบบว่าตัวเองก็จะไม่เคยเป็นเล่นแบบดราม่ามีนางเอกเลยอ่ะ
อืม ไม่ได้เป็นพระเอกในเรื่องอย่างนั้น
เคยเล่น MV บ้านนอกเล่นกับสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยครับหรือแบบเล่นกับผีอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบ
<laughs>
ไม่ได้เล่นเป็นพระเอก MV อะ
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นพระเอก MV ให้มิวสิกวิดีโอของเพลงตัว่เองด้วย
ใช ใช่ครับผมแล้วก็เลย
แล้วก็ได้นางเอกมาที่กำลังโด่งดังมากตอนนี้
เขาคือคุณเพชรครับคุณเพชรนาระครับผม
แล้วยังไงไปอะไรยังไงแบบไหนถึงได้เขามาเป็นนางเอกมิวสิกคะ
ความจริงเขาเป็นเพื่อนผมมันตั้งนานแล้วครับ
เอ้ยแต่เราดูโอเคนะ
เคมีมันโอเคนะฮะ
เคมีโอเค
ตอนแรกเขินมากครับ
ดูฟินอยู่
เราถ่ายฉากจบก่อนนะฮะเขินมากฮะ
ทำไมอะ เราไปถ่ายฉากจบก่อน
ก็มันเป็นเพื่อนกันนะฮะเพราะมันถึงตามช่วงเวลาของการถ่ายทำมากกว่าฮะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
ก็นั่นแหละมันเสร็จแล้วมันก็ออกมาผมดูแล้วผมก็ก็ happy กับมันนะ
ดูดีมากเลยนะแล้วดูเป็นแบบเหมือนเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งได้เลยอะ
อ่าฮะ
ดูแบบเป็นเรื่องเป็นราวของความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับว่าเกิดว่าเรารักกันเร็วเราเลิกกันเร็วอะไรเงี้ยเราไม่เข้าใจกันมันก็เหมือนกับเรารักกันแบบไมโครเวฟ
มีฉากกุ๊กกุ้งกุ๊กกิ๊กกันด้วย อื
อืมใช่
มแต่สุดท้ายก็ happy ending
happy ending ครับสุดท้ายเราก็จะค่อยๆทำกัน
โอเค <laughs> ค่อยๆทำกับข้าวกันต่อไป
ค่อยๆ
<laughs> พูดให้มันจบนิดนึง
ทำความรักกันฮะ
อ่า
make love make love กันฮะโอเคมาพร้อมเถอะเราเมื่อกี้ผมขออนุญาตพี่ไปแล้วฮะ
<laughs> ค่ะจริงๆเราบอกเป้ไว้ว่าเราอยากให้เป้เล่นสด
ใช่ผมก็อยากเล่นสดมาก
ปกแต่ปกติเป้จะเล่นแบบนิดๆเออแล้วก็บอกไม่ได้คราวนี้สองเพลงเลยมาไมโครเวฟสองรอบไม่ใช
ครึ่งเพลงอะไรเงี้ยฮะ โอ่เคนะฮะ ไมโครเวฟ รักเรามันเร็วเหมือนไมโครเวฟ อยากกินอะไรก็ใส่ในไมโครเวฟ แต่รู้หรือไม่ความจริงฉันอยากเป็นเชฟ ทำให้อร่อยทำไว้กับเธอ ฉันคุ้นชินกับอาหารไมโครเวฟมันให้เร็วกินให้เร็วอิ่มให้เร็วอร่อยให้เร็ว แต่เมื่อฉันเจอเธอฉันไม่ต้องการความเร็ว จะค่อยๆทำมัน ให้อร่อยไปทุกเซลล์ ฮู ฮู มื้อนี้ที่เจอ จะหุงจะปรุงจะยำจะต้มจะตำมันกับเธอ ฮู ฮู มื้อนี้จะกินกับเธอ จะไม่ยอมให้รักเราโดนย่อยไปกับเตา ไมโครเวฟ รักเรามันเร็วเหมือนไมโครเวฟ อยากกินอะไรก็ใส่ในไมโครเวฟ แต่รู้หรือไม่ความจริงฉันอยากเป็นเชฟ ทำให้อร่อยทำไว้กับเธอ ฉันรู้ดีว่าทำอาหารไม่เป็น แต่คราวนี้จะเข้าครัวทำมันกับเธอ ขอเพียงเธออยากจะร่วมโต๊ะกับฉัน จะค่อยๆทำมันให้ถูกปากทุกคำ ฮู มื้อนี้ที่เจอ จะหุงจะปรุงจะยำจะต้มจะตำมันกับเธอ ฮู มื้อนี้จะกินกับเธอ จะไม่ยอมให้รักเราโดนย่อยไปกับเตา ไมโครเวฟ รักเรามันเร็วเหมือนไมโครเวฟ อยากกินอะไรก็ใส่ในไมโครเวฟ แต่รู้หรือไม่ความจริงฉันอยากเป็นเชฟ ทำให้อร่อยทำไว้กับเธอ ฮู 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 ฮา ไมโครเวฟ รักเรามันเร็วเหมือนไมโครเวฟ อยากกินอะไรก็ใส่ในไมโครเวฟ แต่รู้หรือไม่ความจริงฉันอยากเป็นเชฟ ทำให้อร่อยทำไว้กับเธอ ฉันไม่กินไม่กินไมโครเวฟ อู้หู ทำให้อร่อยทำไว้กับเธอ เย่
ก็เรียกได้ว่าเป็นความสุขที่ส่งผ่านเสียงเพลงให้คนฟังแบบเต็มๆไม่ว่าโชว์ไหนๆรอติดตามได้
ขอบคุณมากครับผม เราติดตามได้นะครับเป้อารักษ์ and the ปีศาจแบนด์ครับผม
ก็จะมีครบถ้วน
มีในเดี๋ยวเป็นช่องทางการติดต่อนะครับมีทั้งหมดประมาณ7ช่องทางครับผมต้องนึกก่อน
อ่ะ 7 ช่องทาง อันนี้นึกยากกว่าตอนเล่นนะใช่ไหม
ใช่ครับแต่เราพูดจนชินแล้วครับเดี๋ยวเราฟังดูนะครับเป้อารักษ์
อ่ะ
and the ปีศาจแบนด์นะครับผม facebook.com/เป้อารักษ์ music ครับ PAEARAKMUSIC ครับผมต่อไป Instagram ครับ Instagram ครับผม <laughs> @เป้อารักษ์ครับ PAEARAK ครับผมแล้วก็ต่อไปก็เป็นช่องทางทาง believerecords.net นะครับผมหรือว่า facebook.com/believerecords นะครับผมก็ไปดูได้แล้วต่อไปเป็นช่องทางการดาวน์โหลดครับผมดอกจัน2488815ครับดาวน์โหลดเพลงทุกเพลงของเป้อารักษ์ and the ปีศาจแบนด์ได้ครับผมแล้วก็ต่อไปก็เป็นการดาวน์โหลดทาง iTunes นะครับ iTunes Music นะครับผมต่อไปก็เป็นการ ไม่มีละฮะ
ครบยัง
ไปดู YouTube หรือไปเข้าเว็บ Centerpoint หรือว่าไปอะไรก็ได้ไปดู
อ่า
MV กันเยอะๆครับผม
ก็วิทยุขอเพลงเป้เข้ามาเยอะ
ฝากเก้าอี้กันด้วยครับผม
ๆค่ะ
ฝากแชร์กันด้วยครับ ขอสักอันหนึ่งขอสักอันหนึ่งเราเก๊กมานานแล้ว
เออ ขอโทษนะไม่ทันมุก
ไม่ควรจะทันครับถ้าเกิดทันก็สติไม่ดีแล้ว
ฝาก
S.O.S Special.